สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้นะคะขอบ 20 นะคะ สภาพสวยนะคะชุดนี้ค่ะ กว้าง 9.5 นะคะ ออฟบวก 15 นะคะ ขอบ 20 สวยๆนะคะ ชุดนี้ มาพร้อมยาง 265 50 20 นะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้ หนาทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดอกยางหนาๆทั้ง4เส้นนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ <laughs> ล้อขอบ 20 นะคะ สวยๆค่ะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยาง ตั้งอยู่ที่ปากทางฮ่องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้นะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ ล้อสวยยางสวยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องชุดนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รถกระบะนะคะ 6 รูนะคะ ใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ ยกเว้นนาวาร่าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ